แม่ที่ไม่มีความสุขจะไม่มีทางเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้เลย ไม่อยากเจอผู้ใหญ่ในบ้านทั้งๆที่แบบเรารักเขามาก เพราะว่าเรากลัว กลัวว่าคำพูดที่หวังดีของเขาอะคำพูดที่เขาห่วงใยที่มันน่ารักมากๆเลยอะมันจะทำร้ายเรา แม่นมผงอะเป็นแม่ที่ขี้เกียจไม่มีความรับผิดชอบ เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง
คือเราไม่ได้เป็นแม่คนเราก็เลยไม่สามารถที่จะพูดได้ว่ามันรู้สึกยังไงแต่จากการที่เป็นซึมเศร้ามาแล้วก็เข้าใจอาการเข้าใจความรู้สึกที่มันรู้สึกไม่อยากอยู่
กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเราแบบทำไม่ได้กลัวคนอื่นจะรู้ว่าเราไม่ไหว ความรู้สึกตอนนั้นนะคะเหนื่อยเกินไปกดดันตัวเอง ความสุขมันหายไปหมดเลยค่ะ
หายไปแบบไหนครับ
แม้แต่พลอยได้นั่งกินข้าวจนหมดจานนะก็คือความสุขของพลอยตอนนั้น
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยเรื่องการเลี้ยงลูกของของแต่ละยุคที่มันต่างกันเนาะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยหัวข้อเนี่ยน่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องสภาวะซึมเศร้ากับแม่ที่เพิ่งคลอดลูกให้หมอพลอยเล่าก่อนดีกว่าว่าทำไมเรื่องนี้หมอเห็นมันสำคัญ
พลอยคิดว่าคนเป็นแบบเยอะแม่แทบทุกคนเป็นนะพี่วู้ดดี้หลังคลอด
แทบทุกคนเป็น
แทบทุกคนเป็นเป็นเยอะเป็นน้อย แล้วก็มันเป็นเหมือนปัญหาที่อยู่ใต้พรมทุกคนไม่แบบไม่อยากออกมายอมรับอะเวลาตัวเองเป็น
เพราะว่า
เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะดูอ่อนแอ
อืม
ดูแบบเลี้ยงลูกไม่ได้
อืมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุณแม่ทุกคนอาจจะต้องเจอ เพื่อจะได้เตรียมรับมือให้ทันนะครับ
ใช่
เรามาคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเคสที่หนักสุดสำหรับแม่ที่เป็นซึมเศร้าส่วนใหญ่แล้วมันมีผลลัพธ์หรือมีเหตุการณ์แย่อะไรบ้าง
แย่สุดๆก็คือฆ่าตัวตายแล้วก็พาลูกไปด้วยอันนี้คือที่ที่พบว่าแย่นะคะที่สุดนะคะ
อืม
แต่ว่ารองลงมาเขาก็จะกลายเป็นซึมเศร้าถาวรเลยหรืออาจ
ถาวร
ใช่ค่ะก็กลายเป็นโรคซึมเศร้ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าภาวะก่อนค่ะพี่พี่วู้ดดี้พอหลังคลอดเนี่ยที่แม่ทุกคนแทบทุกคนเป็นเนี่ยเรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือว่า baby blue อันเนี้ยเกือบทุกคนเป็น
อืม
แยกหนักกว่า baby blue ก็คือโรคซึมเศร้าหลังคลอด
อืม
หรือ postpartum depression
อืม
อันนี้จากสถิติค่ะพี่วู้ดดี้ในคุณแม่หกคนนะมีคนหนึ่งที่เป็น
อืม
แล้วอันเนี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นถึงขั้นเนี้ยมันก็จะทำให้การเลี้ยงลูกของเราอ่ะมันทำไม่ได้
อืม
เพราะว่าแม่ที่เศร้าอะค่ะก็จะไม่สามารถเลี้ยงลูกให้ดีได้แม่ที่เศร้าก็จะทำให้ลูกเกิดปมในจิตใจได้ง่ายทำให้ลูกมีปัญหาจิตใจปัญหาพัฒนาการทำให้เกิดการหย่าร้างปัญหาครอบครัว
อืม
และโดยเฉพาะเด็กๆค่ะพี่วู้ดดี้ยิ่งตัวเล็กเท่าไหร่อ่ะปมในจิตใจเขายิ่งเกิดง่ายขึ้น
อืม
ปมมันยิ่งแบบแรงมากขึ้น
ใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของตัวเองหรือว่าใครที่ ผ่านเรื่องราวแบบนี้มาเม้นต์มาหน่อยนะครับ เราอยากจะอ่านเรื่องราวของคุณบ้าง เพราะนี่ก็คือเรื่องที่น้อยคนมักจะพูดกัน แต่วันนี้เราจะเอามาพูดเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อใครแต่หลายคนที่กำลังจะผ่านเรื่องนี้หรือว่ากำลังจะเป็นคุณแม่นะครับ ของหมอพลอยเองเนี่ยเจอกับอะไรบ้าง
พลอยเองเป็นหมอค่ะพี่วูดดี้พลอยคิดว่าพลอยเตรียมตัวมาอย่างดีเลยพลอยก็ยังเจอสิ่งนี้เข้าไปเป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะพี่วูดดี้
ครับ
อย่างของพลอยเนี่ยถึงขั้นเป็นแบบตอนนั้นไปปิดปากไปอยู่ในห้องน้ำคนเดียวพี่วูดดี้ไปแอบอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็ปิดปากร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำ
อืม คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
กลัวค่ะพี่วูดดี้กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเราแบบทำไม่ได้กลัวคนอื่นจะรู้ว่าเราไม่ไหว ระหว่างที่ร้องอะค่ะพี่วูดดี้ก็มองกล้องวงจรปิดไปด้วยดูในมือถือไปด้วยว่าลูกอะยังปลอดภัยไหมร้องไห้ไหมตื่นหรือยัง ความรู้สึกตอนนั้นนะคะหลังจากแบบเหนื่อยเกินไปกดดันตัวเองตอนนั้นมันความสุขมันหายไปหมดเลยค่ะพี่วูดดี้
อืม หายไปแบบไหนครับ
หายไปแบบแม้แต่พลอยได้นั่งกินข้าวจนหมดจานนะพี่วูดดี้ก็คือความสุขของพลอยตอนนั้นแม้แต่การแบบปกติเวลาเรา happy เราก็จะแบบได้ไปเที่ยวต่างประเทศ happy ไปกินอะไรอร่อยอร่อย happy ใช่ไหมคะอันนี้คือการแค่ได้กินข้าวหมดจานคนเดียวก็คือมีความสุขละหรือการได้ออกไปจากบ้านแค่ไปเซเว่นคือการไปไปเซเว่นคือมีความสุขมากได้ออกไปเซเว่นคือมีความสุขละตอนนั้นแล้วก็คำพูดตอนนั้นเราไม่อยากเจอผู้ใหญ่ในบ้านเลยค่ะพี่วูดดี้ทั้งๆที่แบบเรารักเขามากเพราะว่าเรากลัวกลัวว่าคำพูดที่หวังดีของเขาอะค่ะพี่วูดดี้คำพูดที่เขาห่วงใยที่มันน่ารักมากๆเลยอะมันจะทำร้ายเรา
อืม เช่น
ยกตัวอย่างเช่นพลอยให้นมใช่ไหมคะพี่วูดดี้ถ้านมไม่มาพลอยกลัวว่าเขาจะมาเห็นตอนพลอยให้นมแล้วนมมาน้อยแล้วเขาจะถามว่าแบบทำไมนมไม่มา ทำไมลูกตัวผอม ทำไมลูกตัวเหลือง มันเป็นคำพูดที่มันดูดีมากดูห่วงใยมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับเราตอนนั้นนะพี่วูดดี้มันบาดหัวใจมากๆเลย
อืม อืมขอบคุณที่แชร์เรื่องนี้เนาะขอบคุณในความกล้าหาญที่กล้าเปิดใจขอบคุณที่กล้าเล่าแทนใจแม่ๆอีกหลายคนให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ทางออกย่อมมีเสมอนะครับเมื่อคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นอะไรแล้วการที่คุณเห็นว่าความสุขเล็กๆน้อยๆกับแค่กินข้าวหมดจาน มันก็จะเกิดขึ้นได้กับสภาวะซึมเศร้าที่ทุกอย่างมันก็ดูยากไปหมดเลย แต่แค่ทำอะไรและสำเร็จง่ายๆมันก็ถือว่าเป็นความสุข แล้วในวันนั้นทำให้เราเห็นใจคุณแม่อีกหลายต่อหลายคนเพราะว่าหลายคนที่เป็นซึมเศร้าบางทีเขามาด้วยตัวคนเดียวกับเรื่องเขาคนเดียว แต่ของคุณแม่นี่มันเบิ้ลเพราะว่ามันมีลูกน้อยคนหนึ่งพ่วงติดมาด้วย
เราไม่รู้เลยว่าคนไหนจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเราเมื่อไหร่อะ
ครับคือเราไม่ได้เป็นแม่คนเราก็เลยไม่สามารถที่จะพูดได้ว่ามันรู้สึกยังไงแต่จากการที่เป็นซึมเศร้ามาแล้วก็เข้าใจอาการเข้าใจความรู้สึกที่มันรู้สึก ไม่อยากอยู่ ไม่อยากเผชิญไม่อยากนอนอย่างเดียวเนี่ยเพื่อจะหนีก็เข้าใจใน step แรกแต่คงไม่มีวันที่จะเข้าใจคุณแม่หรือหัวอกคุณแม่ทุกคนได้แน่นอนเพราะมีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีใครบ้างเขาจะได้ระวังตัวมีใครบ้างที่สามารถทำให้แม่เป็นซึมเศร้าได้บ้าง
จริงๆสาเหตุแม่ซึมเศร้าอะค่ะมีเยอะไปหมดแบ่งหลักๆเป็นสักสี่อันแล้วกันค่ะพี่วู้ดดี้อย่างแรกก็คือร่างกายนี่แหละร่างกายเนี่ยพอคุณแม่หลังคลอดอะค่ะฮอร์โมนจากที่แบบเยอะๆค่ะพี่วู้ดดี้สูงๆสุดๆอะสูงกว่าผู้หญิงทั่วไปก็คือจะตกลงมาดิ่งลงมาเลยหลังจากการคลอดพี่วู้ดดี้ลองดูผู้หญิงมีประจำเดือนค่ะผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยยังอารมณ์เหวี่ยงเลยค่ะพี่วู้ดดี้ยังแบบเศร้าง่ายยังแบบหงุดหงิดง่ายถ้าเป็นแม่ตั้งครรภ์ก็คือยิ่งกว่านั้นแบบคูณสิบเท่าไปเลย
อืม
อารมณ์เขาจะแบบแปรปรวนง่ายอยู่แล้วเขาจะเป็นคนที่หลังคลอดก็คือแบบเสี่ยงกับคำพูดทุกอย่างไปหมดอยู่แล้วอันที่สองค่ะก็คือครอบครัวเพราะบางทีค่ะพี่วู้ดดี้คนในครอบครัวจะคิดว่าชีวิตที่เกิดใหม่อ่ะคุณแม่สามารถรับผิดชอบคนเดียวได้คุณแม่มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตที่เกิดใหม่แต่ในความเป็นจริงค่ะพี่วู้ดดี้ยิ่งผู้หญิงคนนั้นพยายามจะให้นมได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยมันยากมากเลยค่ะที่จะทำทุกอย่างเลย
อืม
ด้วยตัวคนเดียวบางทีคุณพ่อพอลูกคลอดเสร็จก็กลับไปทำงานทิ้งให้แม่อยู่กับลูกสองคนที่บ้าน
อืม
ซึ่งบางทีความเหนื่อยสะสมเนี่ยค่ะมันอาจจะเกิดเป็นความเศร้า อาจจะเกิดกลายเป็นซึมเศร้า ข้อสามนะคะพี่วู้ดดี้ก็คือคนรอบตัวเราอ่ะไม่ให้คุณค่าของความเป็นแม่
อืม
เวลาอย่างเช่นเวลาเราไปโรงพยาบาลค่ะพี่วู้ดดี้เราก็จะไปเยี่ยมเวลาไปเยี่ยมคนที่โรงพยาบาลเราก็จะสนใจแต่ลูกเราไม่ได้สนใจแม่
อืม อืม
แล้วบางทีถ้าแม่เขากำลังรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเขารู้สึกว่าคนไม่ให้คุณค่าเขาจริงๆแม่เป็นคนที่แบบบอบช้ำที่สุดแล้วก็แบบต้องการการเอาใจใส่ที่สุดค่ะพี่วู้ดดี้
อืม ครับ แต่คนก็อยากจะไปดูเด็กก่อน
ใช่คนก็แบบไม่ได้ซื้อของมาฝากแม่เอาแต่ซื้อของมาฝากลูกฝากเด็กแล้วก็สุดท้ายข้อสี่ก็คือความกดดันค่ะ
อืม
จากเรื่องรอบตัวแล้วก็ที่แม่กดดันโดยตัวเองด้วยโดยเฉพาะเรื่องนมแม่
ครับมันมีความเชื่ออะไรผิดๆเกี่ยวกับการให้นมลูกป่ะพี่เห็นหลายๆคนที่เขาคุยกันเนาะเขาก็จะมีแบบโอ๊ย นมผงไม่ได้มันต้องเป็นนมแม่จริงๆอะไรเงี้ยเออเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าแล้วแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนมเนี่ยจะผงไม่ผงเนี่ยมันมันต้องมันต้องมองไง
จริงๆดีที่สุดอะค่ะพี่วู้ดดี้ยังไงก็เป็นนมแม่ มีประโยชน์ที่สุดสารอาหารเยอะที่สุดยังไงก็นมแม่ แต่สังคมไทยอะดันไปกล่าวหาแม่นมผงค่ะพี่วู้ดดี้สังคมเราให้ค่านิยมว่าแม่นมผงอะเป็นแม่ที่ขี้เกียจเป็นแม่ที่ไม่มีความรับผิดชอบ
อืม
เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง
อืม
ซึ่งการพูดแบบนี้ค่ะเราไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาพี่วู้ดดี้
อืม
คุณแม่คนนั้นนะคะเรื่องจริงก็คือถ้าเกิดแม่คนนั้นร่างกายเขาไม่ได้พร้อมมันขึ้นกับหลายอย่างอย่างแรกร่างกายร่างกายเขาไม่ได้พร้อมนมเขาไม่ได้มา ดี นมเขามายากกว่าปกติ นมเขาตันตลอดเวลา เขาทำยังไงนมก็ไม่มา แล้วมาดูถึงชีวิตเขาบ้างคะพี่วูดดี้ ชีวิตเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเงิน ไม่ได้มีอุปกรณ์ซื้อเครื่องปั๊มดีๆ ไม่ได้มีเวลา พอคลอดลูกเสร็จก็ต้องรีบกลับไปทำงาน แต่ละวันก็เหนื่อยแทบแย่ หรือว่าไม่มีคนช่วยเลี้ยง ถ้าเขาอะตั้งใจดีทุกอย่าง อยากเป็นแม่ที่ดี พยายามทุกอย่าง แล้วให้นมแม่มาดี แล้วชีวิตเขามัน มันไม่ได้ support อะพี่วูดดี้เขาผิดอะไรอะพี่วูดดี้
อืม อืม แล้ว efficacy ผลลัพธ์ของนมผง มันก็ก็ใช้ได้ใช่ไหม
ถ้านมแม่ไม่มีก็ทานได้ค่ะ เพราะอยากบอกทุกคนว่าไม่อยากให้ตีตราคุณแม่นมผงแบบนั้นอีก เพราะว่าเราไม่รู้เลยเนาะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วก็อยากฝากถึงแม่นมผงค่ะพี่วูดดี้ ว่าจริงๆการเลี้ยงลูกอะมันเป็นเกมยาว
อืม
การที่เราปล่อยให้ตัวเองอะคิดว่าเราไม่ได้เรื่อง ปล่อยให้สังคมอะคิดว่าเราไม่ได้เรื่อง คุณแม่ที่ให้นมผงมักจะมีจุดในจิตใจค่ะพี่วูดดี้ว่าแบบเอ้ยฉันแบบฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้
อืม
ฉันเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องหรือเปล่านะ
อืม
ทำให้เกิดเป็นซึมเศร้าได้ค่ะพี่วูดดี้
ครับ
ซึ่งอยากบอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะมันเป็นเกมยาวเนาะ อย่าปล่อยให้สิ่งเนี้ยค่ะ แค่เราทำสิ่งเนี้ยไม่ได้สิ่งเดียว
อืม
ทำให้เราตัดสินตัวเองว่าเราแพ้แล้ว เพราะจริงๆอ่ะเราทำอีกอย่าง
อืม
อีกหลายอย่างได้หมดเลยค่ะพี่วูดดี้
อืม
ที่ทำให้การเลี้ยงลูกมันแบบมีประสิทธิภาพ ทำให้การเลี้ยงลูกกับลูกมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาปล่อยให้ตัวเองเป็นซึมเศร้าขึ้นมาค่ะพี่วูดดี้
ครับ
เขาไม่มีทางเลี้ยงลูกได้ดีได้เลย
มันมันจะไม่มีพลังเลยเนาะ
ใช่ เขาแบบแม่ที่ไม่มีความสุขจะไม่มีทางเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้เลย
อืม เมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของนมเนาะ มันมีทั้งแบบนมที่คุณแม่ป้อนให้ และถ้าเกิดขาดหน่อยก็จะต้องเป็นพวกนมผง เราได้มีโอกาสพูดครั้งหนึ่งแล้วเรารู้สึกเออมันเป็นประโยชน์จริงๆ และนั่นคือโปรมัมนะครับ มันเหมือนมันตอบโจทย์ อธิบายใหม่อีกรอบซิว่าโปรมัมเนี่ยมันมันให้ประโยชน์อะไรกับคุณแม่ที่มีนมยาก
เดี๋ยวพลอยขอเล่าแรงบันดาลใจว่าแบบเออทำไมพลอยถึงทำโปรมัมนะคะ เหมือนที่พลอยเล่าให้พี่วูดดี้ฟังเลยว่าพลอยผ่านมาหมดละ การแบบนมน้อย การแบบโดนผู้ใหญ่พยายามให้กินสารอาหารเยอะๆ ให้กินอาหารนู่นนี่เพื่อแบบอาหารจะได้ส่งไปสู่ลูก แล้วถ้าโดนกดดันบ่อยๆ หรือว่าแบบกดดันตัวเองบ่อยๆเนี่ยค่ะ บางทีเราก็เครียดเราก็ท้อ ตอนนั้นนะคะ พอผ่านช่วงเวลาแบบเนี้ยไป พลอยก็เลยคิดว่าในฐานะที่เราเป็นหมอเนาะ เราก็น่าจะทำอะไรที่แบบมาช่วยสิ่งนี้ได้ ทีเนี้ยพอถอดหมวกหมอออกค่ะพี่วูดดี้ แล้วใส่หมวกของแม่ สำหรับแม่แล้วค่ะ สำหรับเรื่องนมแม่ มีสองอย่างที่คุณแม่อยากได้ อย่างแรกก็คืออยากให้ลูกอิ่ม
อืม
อย่างที่สองก็คืออยากให้ลูกฉลาด
อืม
เรื่องลูกอิ่มเนี่ยค่ะ พวกสมุนไพรที่แต่โบราณเขาใช้มา ไม่ว่าจะเป็นแบบฟินูกรีก หัวปลี ลูกซัดก็คือช่วยได้จริง แต่ถ้าพี่วูดดี้กินเยอะๆ ก็ต้องระวังเรื่องสารตกค้าง ก็ต้องเลือกที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็อันที่เป็นสำหรับเรื่องลูกฉลาดค่ะพี่วูดดี้ อันนี้สำคัญมาก พี่วูดดี้เคยได้ยินเรื่อง หนึ่งพัน วันแรกของเด็กไหมคะ
ว่ามันจะเป็นช่วงที่เขาพัฒนาการ มากที่สุดเลย
ใช่สำหรับเด็กแล้วอะค่ะ หนึ่งพัน วันแรกหรือว่าสามปีแรกอะเป็นช่วงเวลาที่สมองเติบโตแบบเร็วสุดๆแต่ละวันมีการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทอะค่ะเป็นล้านครั้งอะพี่วูดดี้เพราะฉะนั้นอะพลอยไม่อยากพลาดตอนพลอยมีลูกเล็กๆพลอยไม่อยากพลาดไปแม้แต่วันเดียว
อืม
พลอยกลัวที่จะพลาดไปแม้แต่วันเดียวพลอยก็เลยพยายามกินสารอาหารที่มันแบบพัฒนาสมองค่ะ
ครับ อืม ซึ่งทั้งหมดนี้
ถ้าใส่หมวกความเป็นหมอนะคะพี่วูดดี้พลอยจะแนะนำว่าให้กินแบบของสดๆยังไงก็ดีที่สุดมาทำกินสดยังไงก็ดีที่สุดแต่พอใส่หมวกความเป็นแม่ค่ะพี่วูดดี้การทำแบบนั้นนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะหาสารอาหารต่างๆมาทำทุกวัน
อืม อืม
ค่ะแม่ไม่ไหว
อืม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะก็จะกินแค่สองเม็ดแล้วก็จบเลย
สองเม็ดนี่กินพร้อมกันเลยหรือว่ากินแยกกันเลยยังไงครับ
กินพร้อมกันเลยค่ะตัวนึงจะเพิ่มคุณภาพน้ำนมค่ะพี่วูดดี้ใส่สารอาหารที่แบบครบถ้วนดูแลทั้งลูกแล้วก็แม่อีกตัวนึงอ่ะเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำนม
ครับ ครับ อันนี้
ให้น้ำนมแบบมีเยอะขึ้นคุณแม่ให้นมแบบให้นมได้ง่ายขึ้น
ครับ ตัวนี้ทราบมาว่ามีการผ่านการวิจัยด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไหนลองเล่าให้ฟังสิครับ
เป็นการวิจัยแบบ randomized control trial เลยนะคะพี่วูดดี้
อืม แปลว่า
ถ้าเกิดเทียบระดับขั้นการวิจัยก็เป็นงานวิจัยที่แบบเชื่อถือน่าเชื่อถือที่สุดค่ะก็ทำกับศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์พรอนงค์อารามวิทย์ค่ะคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ทำกับอาสาสมัครแม่ให้นมบุตรจริงๆของโรงพยาบาลศิริราชค่ะผลก็ออกมาบอกว่าคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะมีปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ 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 อืม ครับ
ค่ะแล้วก็มีปริมาณ ดี เอช เอ
อืม
เพิ่มขึ้นมากกว่าคนที่ไม่ได้กิน สองจุดห้า เท่า
โอ้ อันนี้ถือว่าการันตีได้เลยนะครับ
ดีอะ ใช่ค่ะผ่านงานวิจัย
เออ จริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยที่เป็น randomized control trial เนี่ยนะครับที่ทำกับศาสตราจารย์พรอนงค์ตำแหน่งเต็มคืออะไรนะฮะ
ศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอกเตอร์พรอนงค์อารามวิทย์ค่ะ
นะครับขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าพบว่าปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และก็ปริมาณ ดี เอช เอ เพิ่มขึ้นจากคนที่ไม่กินถึง สองจุดห้า เท่าด้วยกัน แน่นอนก็คือมันจะได้ประโยชน์ทั้งทั้งตัวลูกนะครับที่จะได้น้ำนมแม่ที่มีคุณภาพจากคุณแม่ แล้วก็ตัวแม่เองก็จะได้ไม่โทรมด้วยใช่ไหมเพราะอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะมันมีพวกวิตามินเกลือแร่อื่นๆนะคะที่ช่วยบำรุงคุณแม่อย่างตอนลูกกินนมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะดึงแคลเซียมจากร่างกายแม่ไปเพราะฉะนั้นอายุแม่อายุมากขึ้นก็อาจจะมีโอกาสเป็นกระดูกพรุน
อืม โอ้
แต่ว่าถ้าเราแบบให้แคลเซียมอย่างเพียงพอที่ร่างกายต้องการทุกวันก็คือจะลดโอกาสค่ะ
ครับ ก็บอกว่าลูกได้ของดีแม่ได้ซ่อมแซมด้วย
ค่ะ
แม่ก็ได้ดีไปด้วย
ใช่ค่ะพี่
ก็คือตัวนี้ NutriPlus สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เนี่ย ก็ได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก
ได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก
ในเวลาเดียวกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้ฟังหมอพลอยเล่าแล้วก็ฉุกคิดนะครับว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยเราจะไปเยี่ยมคุณแม่หลังคลอดหรือว่าเพื่อนๆเราที่กำลังจะจะจะคลอดมันต้องนึกถึงอะไรนะครับ เพราะปกติแล้วเราก็จะแบบเอ๊ะให้สร้อยเด็กให้ของเล่นเด็ก ซึ่งเด็กกว่าจะได้เล่นก็ อายุสองสามขวบก็จะเลิกละหรือว่าบางทีผมให้ตุ๊กตาก็มานั่งคิดเด็กมันจะรู้ไหมเพราะผมให้ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีถ้าแม่เนี่ยก็จะถึงขนมเพราะอยากจะให้ขนมให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีก็ลืมไปว่าบางทีขนมบางอย่างแม่ก็ไม่ได้อยากกินคือคลอดแล้วก็พังแล้วเนาะแม่ก็คงยังไม่อยากพังต่ออะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ได้คุยกับหมอพลอยผมคิดว่าอันนี้แนะนำเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณสามารถนำไปมอบให้กับคุณแม่ ทุกคนได้นะครับก็คือนี่เลยก็ NutriPlus สี่สิบเอ็ดทับสี่สิบสอง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถเอาไปมอบให้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขามีน้ำนมล่ะถ้ามันปกติแล้ว NutriPlus จะช่วยอะไรได้บ้าง
ก็ยังแนะนำอยู่ค่ะพี่วูดดี้ถ้ามีน้ำนมเยอะเลยก็คือแนะนำกินวันละหนึ่งซอง
อืม
เพื่อว่าเพิ่มคุณภาพน้ำนมเพิ่มสารอาหารในน้ำนมไปสู่ลูก
ดังนั้น product นี้ก็ไม่ใช่ให้สำหรับคุณแม่ที่
ไม่ใช่สำหรับแม่นมน้อยอย่างเดียวใช่
นมน้อยอย่างเดียว
ถ้าแม่นมน้อยก็แนะนำสองซองถึงสามซองต่อวันค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดเป็นแม่ที่นมเยอะแล้วก็ก็หนึ่งซองต่อวัน
ก็สามารถหนึ่งซองต่อวันเพื่อแบบเพิ่มสารอาหารได้เลยค่ะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ทุกคนได้มีโอกาสติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องทางก็มีหลายช่องทางด้วยกันช่องทางการซื้อก็จะมี Shopee หรือว่า Facebook Promam Thailand แล้วก็สามารถติดตามคุณหมอได้ที่ช่องหมอพลอยลูกอัจฉริยะสร้างได้ที่มี Facebook มี TikTok แล้วก็มี YouTube นะครับเร็วๆนี้พลอยกำลังจะมีการจัดสัมมนาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมันเป็นหัวข้ออะไรครับ
ถ้าสำหรับคุณแม่นะคะที่มีลูกอายุศูนย์ถึงหนึ่งปีก็พลอยกำลังจะมีการจัดสัมมนาออนไลน์ฟรีนะคะในหัวข้อเทคนิคการเลี้ยงลูกศูนย์ถึงหนึ่งปี
อืม
ทางด้าน ไอ คิว เตรียมพร้อมทางด้าน ไอ คิว แล้วก็ อี คิว เลย
ครับ
ก็จำกัดแค่หนึ่งร้อยที่นั่ง
ในออนไลน์
ในออนไลน์ค่ะสามารถสำรองที่นั่งได้สำหรับสำรองที่นั่งได้ที่กล่องข้อความ Facebook Promam Thailand ค่ะ
ครับก็น่าจะเป็นสัมมนาดีๆมากสำหรับคุณแม่มือใหม่นะครับ
ค่ะเป็นสัมมนาที่เป็นเรื่องจำเป็นนะแล้วก็มีคนเรียกร้องเยอะเลยค่ะ
ครับ เออศูนย์ถึงหนึ่งปีนี่สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะพี่วู้ดดี้
มันเหมือนกับเป็นการปัก เข็มทิศเลยว่าลูกจะไปทางไหน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม กับการเลี้ยงดูการเตรียมพร้อม แล้วก็สิ่งที่จะบริโภคก็สำคัญมาก
ค่ะ
มันจะส่งผลต่อ
สำคัญทุกอย่าง
อนาคตของเด็กอย่างแน่นอนก็เข้าไปดูได้ที่
ใช่ค่ะ
Facebook โปรมามไทยแลนด์เพื่อไปสำรองที่นั่งนะครับเทคนิคการดูแลลูกศูนย์ถึงหนึ่งปีให้พร้อมทั้ง
ค่ะ
ไอ คิว และ อี คิว
ใช่ค่ะ
นะครับลองไปติดตามกันดูนะครับ
ค่ะ
คลิปวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากเลยนะครับต่อคนที่กำลังจะมีลูกหรือว่าคนที่จะปฏิบัติต่อคุณแม่มือใหม่ที่กำลังจะมีลูกจริงๆไม่ใช่คุณแม่มือใหม่หรอกบางทีมันอาจจะมากับลูกคนที่สองที่สามที่สี่ก็ได้ถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องมาจาก
ใช่
คนแรก
บ่อยสุดคือคนแรกแต่ว่าคนไหนก็ได้เลยค่ะบางคนคนแรกเป็นเอาคนสองก็เป็นด้วย
อ๋อหน้าตามันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ถ้าเป็นข้างหลังนี่ก็คือฝากร้านค่ะพี่วูดดี้จะเป็นของเด็กๆหมดเลย
ครับอยาก
จะมีแค่ตัวสีชมพูด้านหน้า
ข้างหน้านี่เป็นโปรมามแล้วข้างในจะเป็นซองนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นซองข้างในจะเป็นซองแบบนี้แล้วก็มีสองเม็ดข้างในค่ะพี่วูดดี้ลองฉีกได้เลยนะคะ
ครับ มันก็แค่ทานพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวหนึ่งจะเป็นแบบเพิ่มคุณภาพตัวหนึ่งจะเป็นเพิ่มปริมาณน้ำนมค่ะ
อ่าแล้วสมมติแม่ปกติก็กิน
วันละซอง
วันละซองวันละซองกินตอนไหนฮะ
ตอนไหนก็ได้เลยค่ะ
อ่าแล้วส่วนถ้าเกิดว่าคุณแม่ที่ขาดน้ำนม
ก็กินวันละ สองถึงสาม ซอง
สองถึงสามซองอันอื่นนี่คืออะไรฮะมีอะไร
อันอื่นจะเป็นของเด็กๆค่ะ จะมีตั้งแต่อันนี้สำหรับเด็กที่อยากสูง คุณแม่อยากให้น้องสูง อันนี้ดูแลเรื่องสมองใช่ค่ะ
แคลเซียมคืออยากสูงโปรไบโอ
ดี เอช เอ Probio ไนน์ Plus อันนี้จะเป็นเรื่องของสมองค่ะพี่วูดดี้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ Multi Immu ยี่สิบสี่ Plus ตัวนี้จะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ครับอันนี้ให้ลูก
ค่ะไม่ให้ป่วย ให้ลูกหมดเลยค่ะ
อันนี้ให้ลูกหมดเลย
สามกล่องนี้จะเป็นเจลลี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีสองกล่องนี้จะเป็นผงค่ะ แบบนี้
อืมอันนี้ให้
ค่ะ อันนี้ให้เด็กๆค่ะ อันนี้เด็กมากกว่าหนึ่งปี
ครับ
อันนี้เด็กมากกว่าสามปี
อ่า
ถ้าเจลลี่จะหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่ดิ
อ่าเด็กก็น่าจะชอบเจลลี่เนาะ
เจลลี่ ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรฮะ
อร่อยด้วยค่ะพี่ดี อันนี้เป็นที่วัดความสูงค่ะที่บอกด้วยว่าของเราเนี่ยอยู่ตรงเกณฑ์เด็กปกติอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แล้วเราอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ